ดังนั้น ยูทูบเบอร์บางท่านบางกลุ่มเขาก็ถ่ายเฉพาะอยู่ในบ้านของลุงพลป้าแตน ถูกต้องไหม อาจจะมีบ้างนะครับที่เขาก็ ไลฟ์สด ขี่ผ่านหน้าบ้านไป หาบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้างไปซอกซอยนั้นบ้างนะครับ มันก็เป็นเรื่อง ปกติ แต่ถ้าเกิดว่า YouTube เขาไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อน ให้กับตัวบุคคลบุคคลนั้นหรือชาวบ้าน จนเกิดความน่ารำคาญน่าเบื่อหน่าย หรือ ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เขากำลังกินกำลังนอนกำลังอาบน้ำอยู่เราไปแอบถ่ายเขา อันนั้น มันควรมันควรที่จะพิจารณา แต่เท่าที่ผมเห็นนะ เท่าที่เท่าที่น้าแตเห็นนะ YouTube เขาก็แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายเขาก็อยู่ส่วนของเขา YouTube ฝั่งลุงพลเขาก็ถ่ายในส่วนของฝั่งลุงพล คนบางคนเขาไม่ชอบใจ คนบางคนเขาไม่ชอบใจ ไม่อยากจะ ให้ยูทูบเบอร์เขาอยู่อันนี้น้าแตไม่ได้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียที่น้าแตพูดนะ น้าแตพูดเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วไม่ได้เข้าข้างใครแต่พูดในฐานะที่ตัวเองก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน ในสถานะ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ผมถามหน่อยสิ เขามาถ่าย โดยที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครเลยเขามีรายได้ของเขาแล้วเราเนี่ย ไม่ชอบเขาตรงไหน คนเรานะครับคนเราเวลาเราจะไม่เขาเรียกเราไม่ชอบเขา เราต้องมีคำถามในใจว่าเราไม่ชอบเขาเพราะอะไรเขามาสร้างความเดือดร้อนเขามาสร้างปัญหา มันต้องมันต้อง มีคำถามนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆฉันไม่ชอบคุณฉันไม่อยากให้คุณอยู่ อยู่บ้านหมู่บ้านนี้ฉันฉันไล่เธอออก มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะ เราต้องคุยกันโดยที่มีเหตุและผล ไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วแบบ นี่ผมได้ยินมานานแล้วนะเป็นเดือนสองเดือนแล้วครับเรื่องเรื่อง YouTube เนี่ย ถามว่าน้าแตน้าแตถามว่าเอ้าแต่ก่อนอ่ะ น้าแตก็เคยเรียกร้องนะ เคยเรียกร้องว่าเอ้าต่างคนต่างอยู่นะ ต่างคนอย่างอยู่อย่ามาถ่ายนะอย่ามาถ่ายน้าแตนะเพราะว่าอะไรน้าแตไม่ชอบไม่ชอบมีคนเอาโทรศัพท์มาถ่าย แต่ถ้า ชาวบ้านเขาอยากมาถ่ายถ่ายได้ไหมถ่ายได้เพราะว่าอะไรก็อยากให้ชาวบ้านเขามีรายได้อยากถ่ายน้าแตก็ถ่ายได้ แต่คนอื่นผมไม่รู้จักไง คนอื่นที่เขามาจากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ผมไม่รู้จัก หนึ่งคือเรากลัวโควิดสองคือเราไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร น้าแตเลยไม่ให้ถ่าย อันนั้น คำ คำเรียกร้องคำนั้น มันก็ได้ผลเขาก็เขาก็อยู่ในส่วนของเขา โอเคเราเข้าใจกันว่าเออเราเนี่ยไม่ชอบให้คนมาถ่ายชีวิตเรา แต่ถ้าเป็นชาวบ้านเขาอยากมาถ่ายก็ว่ากันไป ก็ไม่ได้เห็นมีปัญหาอะไร YouTube อยู่ฝั่งลุงพลเขาก็ เขาก็อยู่ฝั่งของเขาเขาก็อยู่ในส่วนของเขา พูดตรงๆนะครับคือถ้าเกิดว่ามีแขกไปไทยมาแล้วเราไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาแขกมาแล้วเราไม่ต้อนรับคนที่เขาเป็น YouTube มาน่ะเขาก็ต้องการ สร้างรายได้ เขาถ่าย หมู่บ้านเขาถ่ายหมู่บ้าน ให้ออกสู่สาธารณชนโดยที่ไม่ได้ โดยที่ มันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนไม่ได้ไปสร้างภาพที่มันเสียหายเลยเนี่ย คนที่ออกมาต่อต้านควรที่จะพิจารณา สติปัญญาตัวเองนะครับ ว่าคุณคิดอะไรอยู่ที่จะไล่เขาออกไป เขาไปสร้างปัญหาอะไรให้ไหม ถ้าเหตุผลและปัญหามันไม่ใช่ เขาไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ แสดงว่าสติปัญญาของท่านมีปัญหาแล้วครับ ผมรู้สึกว่า คนที่เป็น ปัญญาชนเนี่ยเขาไม่คิดกันนะ แล้วนี่ แล้วนี่ ผมได้ยินมานานแล้วแต่ว่าคิดว่าโอเคเราเข้าใจกันแล้วเราพูดคุยกันแล้วคงไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้มีปัญหาเรื่องตั้งแต่คุยกันมาตั้งแต่ตกลงกันมาก็ ก็อยู่ด้วยกันเออเขาก็อยู่ในส่วนของเขาผมผมก็ไม่ได้ไป เขาเรียกว่าอะไรผมไม่ได้ไปพูดพูดคุยกับ กับ YouTube เท่าไหร่หรอกผมไม่ได้สนิทกับใคร แต่ที่เราเห็นก็คือว่าเออโอเค ก็ต่างต่างคนต่าง เขาเรียกว่าต่างคนต่างถ่ายไป ใครจะถ่ายบ้านลุงพลใครจะถ่ายกิจกรรมฝั่งนู้นเขาก็ถ่ายไป แล้วทีนี้มัน ผมผมต้องตั้งคำถามด้วยว่าเออเขาไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณไหม ที่เรามีประเด็นที่ว่าจะ หาเรื่องให้ยูทูบเบอร์เขาออกไป ต้องถามตรงนี้นะครับคุณมี คุณมี ประเด็นอะไรไหมมีปัญหาอะไรไหม เขาไปคุกคามชีวิตคุณตรงไหน นั่นแหละครับ ถ้ามันไม่มีอยู่ดีๆไปไล่เขาออก ผมว่ามันอันนั้นน่ะไม่ใช่แล้วนะครับอันนั้นไม่ใช่แล้ว อันนั้นน่ะไม่ไม่ใช่เขาเรียกว่า เจ้าของบ้านที่ดีเจ้าของบ้านที่ดี ที่จะไปไล่แขกเขาออกไป เขามาอยู่บ้าน เขามาอยู่บ้านบ้านกกอก อะไรมันดีขึ้นล่ะมองในแง่ดีบ้างสิ เขามาจับจ่ายใช้สอยซื้อนั่นซื้อนี่ พ่อค้าแม่ค้าเขาเปิดร้านค้าเขาก็ได้ได้ขายของเขาไม่ใช่หรือ มันก็ต้องมองตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่เขาเข้ามาอยู่แล้วโอ้โหแว้นกันทั้งวันเสียงดังตะโกนโหวกเวกโวยวายให้ผู้ใหญ่บ้านมาห้ามแล้วเขาก็ไม่ไม่ยอม ลดลาวาศอกไม่ยอมเลิกอันนั้นก็ควรว่าไปตาม สิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ตอนเนี้ย มันมันไม่ใช่ที่ประเด็นที่จะมาฉุด ฉุดคิดว่าเออเนี่ยควรที่จะ สร้างประเด็นให้ หาเรื่องหาราวให้ยูทูบเบอร์ออกผมยังไม่ไม่เข้าใจเลยนะ หรือ อันนี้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 คิดส่วนตัวนะ อันนี้นะแต่คิดส่วนตัวนะ หรือคุณไปอิจฉาริษยายอดวิวของเขา ยูทูบเบอร์บางคนเขามียอดวิวหลักแสน เขามีรายได้ต่อเดือนเยอะ แล้วคุณไปอิจฉาริษยา ยอดวิวเขารายได้ของเขา คุณเลยไม่อยากให้เขามามาอยู่ในหมู่บ้านกกอกใช่ไหม ผมบอกแล้วว่า เขาบางคนที่เขามาอยู่ บางครั้งเขาเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพ เขามีอาชีพเป็นเขาเรียกว่าอาชีพของเขาอ่ะเป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้ว เขาไปหายอดวิวอยู่แล้ว เรานี่เป็นยูทูบเบอร์ใหม่ๆเนี่ยเพิ่งเรียนกอไก่กอกาอยู่เนี่ยจะไปเทียบชั้นกับเขาน่ะ มันคงไม่ใช่ ตัวเองเพิ่งทำ YouTube อ่ะไปอิจฉาริษยาเขาหรือเปล่า เขามีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน จะไปเทียบชั้นกับเขาได้ยังไง ดังนั้นเราเห็นยอดวิวเขาแล้วเออเราอิจฉาเขาหรือเปล่า มันต้องถามตัวเองอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเออาอะไรเอ้า เห็นเขามีรายได้เห็นเขา รวยเอารวยเอาเขามาทำ YouTube โอ้โหเขามีเงินมีทอง เออเราไม่พอใจละ คนอยู่ในหมู่บ้านไม่พอใจเพราะว่าอะไรเราทำไม่ทำไม่ได้เหมือนเขา แล้วเราจะไล่เขาออก มันถูกต้องไหมล่ะ มันต้องถามถามเราที่เรามีความรู้ความสามารถขนาดไหนที่จะไปสร้าง ยอดวิวเท่ากับเขาทำไม ทำไมไม่ ลดทิฏฐิมานะลงแล้วเดินไปถามเขา ขอความรู้จากเขาว่าทำยังไงมันถึงจะได้ยอดวิวเท่าเขา อันนี้อันนี้ โอ้โห เห็นเขามียอดวิวอิจฉาเขาหรือเปล่า ถ้าเป็นน้าแตนะผมบอกนะ ถ้าผมถ้าถ้าผมเป็น YouTube นะถ้าเห็นคนเก่งๆนะ เราต้องขอความรู้จากเขานะพี่ทำยังไงพี่ถึงได้ยอดวิวขนาดนั้น อ่อนไม่เป็นเป็นใหญ่ยากนะผมบอกให้ แล้วทีนี้ เรายังมองไม่เห็นเลยว่า เรายังมองไม่เห็นแล้วเขาไปสร้างปัญหาตรงไหน